กลุ่มดิฉันกลุ่มที่ 4 นำเสนอเรื่องจำคุก หมายจำคุกคือเอกสารทางราชการที่ออกโดยศาลหลังจากที่มีคำพิพากษาลงโทษ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ให้ต้องรับโทษจำคุกตามที่กฎหมายกำหนด หมายนี้เปรียบเสมือนคำสั่งบังคับใช้จากศาลที่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ นำตัวผู้กระทำผิดไปคุมขังในเรือนจำ เมื่อศาลอ่านคำพิพากษาเสร็จ และได้มีการออกหมายจำคุกแล้ว เอกสารนี้จะกลายเป็นหลักฐานที่แสดงว่าการคุมขังบุคคลนั้นเป็นไปโดยชอบธรรมด้วยกฎหมาย เพื่อป้องกันและการละเมิดสิทธิของผู้ถูกกล่าวหา และเพื่อสร้างความโปร่งใสในกระบวนการยุติธรรม ถูกจำคุก เมื่อมีหมายจำคุกออกมาแล้ว ผู้ที่ถูกพิพากษาว่ากระทำความผิด ก็จะต้องเข้าสู่การคุมขังในเรือนจำหรือทัณฑสถานตามระยะเวลาที่กำหนด การถูกจำคุก หมายถึงการถูกกำจัดเสรีภาพของบุคคลนั้น ให้อยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าหน้าที่ ผู้ถูกจำคุกจะต้องดำเนินชีวิตตามกฎระเบียบของเรือนจำ ไม่สามารถเลือกทำกิจกรรมหรือใช้ชีวิตอิสระได้เหมือนบุคคลทั่วไป การใช้ชีวิตประจำวันตั้งแต่การตื่นนอน การรับประทานอาหาร การทำงาน ไปจนถึงเวลาพักผ่อน ถูกกำหนดไว้ชัดเจนและอยู่ภายใต้การตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ การถูกจำคุกจึงไม่สามารถแค่การกักขังทางกายภาพ แต่ยังมีมิติด้านการปรับพฤติกรรม การอบรม และการฟื้นฟู เพื่อให้ผู้ต้องหา สามารถกลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้หลังพ้นโทษ
ประมวลกฎหมายมาตราที่ 28 มีเนื้อหาที่แตกต่างกันขึ้นไปอยู่กับประเภทของประมวลกฎหมายที่กล่าวถึง เช่น ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตราที่ 28 บัญญัติถึงการที่บุคคลวิกลจริตถูกสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถได้ หากมีการร้องทุกข์จากคู่สมรส ผู้บุพการี ผู้สืบสันดาน ผู้ปกครอง หรือพนักงานอัยการ ส่วนประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ 28 นั้น กล่าวถึงการชำระค่าปรับ โดยผู้ที่ต้องโทษปรับจะต้องชำระเงินตามที่ศาลกำหนดไว้ในคำพิพากษา ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราที่ 18 เนื้อหา หากบุคคลวิกลจริตถูกร้องขอโดยคู่สมรส ผู้บุพการี หรือบิดามารดาปู่ย่าตายาย ผู้สืบสันดาน ลูกหลานเหลนหรือ ผู้สืบต่อ ผู้ปกครอง หรือพนักงานอัยการ ศาลนั้นจะสั่งให้บุคคลนั้นเป็นคนไร้ความสามารถ การจัดการ บุคคลที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ จะต้องมีผู้อนุบาลคอยดูแล รายละเอียดเกี่ยวกับการแต่งตั้งผู้อนุบาล อำนาจหน้าที่และการสิ้นสุดความเป็นผู้อนุบาล ให้เป็นไปตามบัญญัติในบับที่ 5 แห่งประมวลกฎหมายพาณิชย์และอาญา การประกาศคำสั่งศาลในลักษณะนี้จะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษา ประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ 28 การชำระค่าปรับ เนื้อหาผู้ใดที่ต้องโทษปรับจะต้องชำระเงินค่าปรับตามจำนวนที่ศาลกำหนดไว้ในคำพิพากษา การบังคับใช้ หากไม่ชำระค่าปรับจะมีการยึดทรัพย์สินอายัด เรียกร้อง หรือถูกกักขังแทนค่าปรับ สรุปความแตกต่างของ ประมวลกฎหมายมาตราที่ 28 แพ่งและพาณิชย์กับ ประมวลกฎหมายมาตราที่ 28 กฎหมายอาญา นั้นหมายถึงอะไรต้องพิจารณาว่ากำลังอ้างอิงถึงประมวลกฎหมายตามฉบับใดอยู่ เนื่องจากเนื้อหาของมาตราเดียวกันสามารถแตกต่างกันได้ตามประมวลกฎหมายนั่นเอง มาตรา 18 แห่งประมวลกฎหมายอาญา กำหนดโทษสำหรับผู้กระทำความผิดไว้ 5 สถาน ได้แก่ 1. ประหารชีวิต 2. จำคุก 3. กักขัง 4. ปรับ และ 5. ริบทรัพย์สินนะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าโทษประหารชีวิตและจำคุกตลอดชีวิตจะไม่บังคับใช้แก่ผู้กระทำความผิดที่อายุต่ำกว่า 18 ปี แต่จะเปลี่ยนเป็นโทษจำคุก 50 ปีแทน รายละเอียดของมาตราที่ 18 นะครับ มาตรานี้แบ่งออกเป็น 3 วรรคดังนี้ 1. วรรคที่ 1 นะครับ ระบุประเภทของโทษอาญา 5 สถานได้แก่ ประหารชีวิต โทษสูงสุดสำหรับความผิดร้ายแรง จำคุก การจำกัดเสรีภาพในร่างกายนะครับ กักขัง โทษที่จำกัดเสรีภาพในร่างกายเช่นกันแต่เบากว่าจำคุก ปรับ การชำระเงินตามกฎหมายที่กำหนด และริบทรัพย์สิน การยึดทรัพย์สินที่ได้ ใช้ในการกระทำผิด หรือมีไว้เพื่อการกระทำผิด วรรคที่ 2 นะครับ ห้ามนำโทษประหารชีวิต และโทษจำคุกตลอดชีวิต มาใช้กับผู้ที่กระทำความผิด ขณะที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ครับ และวรรคที่ 3 นะครับ หากผู้กระทำความผิด นั้นมีอายุต่ำกว่า 18 ปี ได้กระทำความผิดที่มีโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต โทษนั้น จะเปลี่ยนเป็นจำคุก 50 ปีแทน
มาตราที่ 73 คดีใดอยู่ระหว่างอุทธรณ์หรือฎีกา ถ้าจำเลยถูกควบคุมหรือขังมาแล้วเป็นเวลาเท่ากับ หรือเกินกว่ากำหนดโทษจำคุก หรือโทษจำคุกแทนค่าปรับ ตามคำพิพากษา ให้ศาลออกหมายปล่อยจำเลย เว้นแต่ศาลเห็นสมควรเป็นอย่างอื่น ในกรณีที่โจทก์อุทธรณ์หรือฎีกา เพื่อขอให้เพิ่มโทษ หากจำเลยถูกคุมขังมานานจนถึง หรือเกินระยะเวลาที่กำหนดไว้ตามคำพิพากษา ศาลต้องปล่อยจำเลย แต่ถ้าโจทก์ อัยการ หรือผู้เสียหาย อุทธรณ์ ฎีกาเพื่อเพิ่มโทษ ศาลมีดุลยพินิจที่จะไม่ปล่อย กรณีศาลต้องปล่อย 1. โทษจำคุกครบคำพิพากษา ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุก 6 เดือน จำเลยถูกขังมาแล้ว 6 เดือน คดียังอยู่ระหว่างฎีกา ศาลต้องปล่อย 2. โทษจำคุกน้อยกว่าระยะเวลาขังจริง ศาลพิพากษาจำคุก 4 เดือน จำเลยถูกขังมาแล้ว 6 เดือน ศาลต้องปล่อยทันที 3. โทษปรับที่แปลงเป็นโทษจำคุกแทน ศาลพิพากษาปรับ 10,000 บาท แทนด้วยจำคุก 3 เดือน จำเลยถูกขังแทนค่าปรับครบ 3 เดือนแล้ว ศาลต้องปล่อย กรณีศาลอาจไม่ปล่อย 1. โจทก์ฎีกา เพิ่มโทษจำคุก ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุก 8 เดือน จำเลยถูกขังมาแล้ว 8 เดือน โจทก์ฎีกาขอเพิ่มเป็น 12 เดือน ศาลมีดุลยพินิจจะไม่ปล่อย
มาตรา 74 ภายใต้บังคับแห่งกฎหมาย 73 และ 185 วรรคสอง เมื่อผู้ใดต้องพิพากษาให้จำคุกหรือประหารชีวิต หรือจะต้องจำคุกแทนค่าปรับ ให้ศาลออกหมายจับผู้นั้นไว้ ภายใต้แห่งมาตรา 73 และมาตรา 185 วรรคสอง คือการบังคับใช้มาตรา 74 นี้ ต้องคำนึงถึงข้อยกเว้นหรือหลักเกณฑ์ที่อยู่ในมาตรา 73 และมาตรา 185 วรรคสองก่อน มาตรา 73 เกี่ยวกับกรณีที่จำเลยถูกควบคุมตัวอยู่แล้ว จึงอาจไม่ต้องออกหมายจับซ้ำ มาตรา 185 วรรคสอง เกี่ยวกับการพิจารณาในศาลชั้นอุทธรณ์หรือฎีกา ซึ่งก็มีหลักเกณฑ์เฉพาะอีกเช่นกันเมื่อผู้ใดต้องพิพากษาให้จำคุกหรือประหารชีวิต ถ้าศาลต้องตัดสินว่าจำเลยมีความผิด และกำหนดโทษเป็นจำคุกหรือประหารชีวิต เพื่อให้แน่ใจว่าจำเลยจะถูกนำตัวไปคุมขัง หรือไปดำเนินการตามโทษ จึงต้องมีหมายจับจากศาลหรือจะต้องจำคุกแทนค่าปรับ หลักการสำคัญคือ เวลาที่ถูกขังไว้ก่อนนั้น ศาลสามารถนำมาหักออกจากโทษจำคุกหรือโทษปรับได้ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้ต้องหา กรณีศาลต้องปล่อย ถ้าโทษจำคุกครบตามคำพิพากษาแล้ว เช่น ศาลตัดสินจำคุก 6 เดือน แต่จำเลยถูกขังมาแล้ว 6 เดือนพอดี ศาลก็ต้องปล่อย หรือถ้าโทษปรับ เมื่อเอาเวลาที่ถูกขังมาก่อนมาหักลบแล้วครบจำนวน ศาลจะต้องปล่อยเช่นกัน กรณีศาลไม่ปล่อย แต่ถ้าโทษที่ยังเหลือยังไม่ครบ เช่น ศาลพิพากษาจำคุก 8 เดือน แต่จำเลยถูกขังมาแล้วเพียง 5 เดือน แปลว่ายังเหลืออีก 3 เดือน ศาลจึงไม่ปล่อย หรือถ้าเป็นโทษปรับ แล้วเวลาที่ขังมาแล้วยังไม่เท่ากับโทษปรับ ศาลก็ต้องให้จำเลยถูกขังต่อไปจนกว่าจะครบ
มาตรา 185 มาตรา 185 วรรคสอง ในประมวลกฎหมายอาญา หมายถึง ผู้ใดที่ทำให้เสียหาย ทำลาย ซ่อนเร้น เอาไปเสีย หรือทำให้สูญหาย หรือไร้ประโยชน์ ซึ่งทรัพย์หรือเอกสารใด ที่ส่งไว้ต่อศาลหรือที่ศาลให้รักษาไว้ในการพิจารณาคดี ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โดยรวมมีหน้าที่กำหนดวิธีการบังคับโทษหลังจากคำพิพากษาถึงที่สุด เช่น ถ้าเป็นโทษปรับ ศาลออกหมายปรับ ถ้าเป็นโทษจำคุกหรือโทษประหารชีวิต ศาลออกหมายจำคุกหรือหมายส่งตัวไปดำเนินการ แต่วรรคสองอนุสองเน้นว่าหากมีเงื่อนไขตามมาตรา 73 เช่น จำเลยถูกคุมขังมาแล้วครบกำหนดโทษ ก่อนที่คดีจะถึงที่สุด ศาลจะไม่ออกหมายจำคุก แต่จะต้องออกหมายปล่อยแทน
แกมันไอ้ขี้ขโมย หน้าตาก็ดีมาขโมยของชาวบ้านเขาอีก
พี่อย่าทิ้งหนูกับลูกไปเลยนะ ถ้าพี่ทิ้งหนูไปอะหนูกับลูกจะอยู่ยังไงอะ
แม่ครับ หนูอยากไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือครับ
มันจนตอกจริงๆอะค่ะ คิดอะไรไม่ออก คิดแต่ว่าจะหาวิธีไหนที่เอามาเลี้ยงลูกได้ ให้ลูกได้อยู่รอดอะค่ะ คิดเหมือนกันนะคะ ถ้าเราติดคุกไปลูกจะอยู่ยังไง ศาลท่านก็เมตตานะคะ เพราะว่าเป็นโทษที่ไม่ร้ายแรงมาก ท่านก็เลยให้คุมความประพฤติเอาไว้อะค่ะ
การคุมประพฤติเป็นมาตรการทางเลือกแทนการจำคุกผู้กระทำผิดที่ถูกคุมความประพฤติจะมีพนักงานคุมประพฤติควบคุมดูแล แก้ไข ฟื้นฟู และช่วยเหลือสงเคราะห์ให้เป็นพลเมืองดี และไม่กระทำผิดซ้ำ ต้องรายงานตัวกับพนักงานคุมประพฤติ ปฏิบัติตามแผนแก้ไขฟื้นฟู ทำงานบริการสังคม หากผิดเงื่อนไขคุมความประพฤติ อาจถูกเพิกถอนการคุมความประพฤติ หรือรับโทษจำคุกตามคำพิพากษา
ขอบคุณจริงๆค่ะที่ให้โอกาส คนกระทำผิดอย่างเราค่ะ โอกาส ที่เราสามารถจะมาใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนคนทั่วๆไป โอกาส ที่เราจะได้กลับมาเลี้ยงดูแลลูกๆของเรา
แล้วคุณ พร้อมให้โอกาสหรือยัง